พุ่งขึ้นอีก เรตติ้งแค้น อี พี สอง สมมงความแซ่บนัว เปิดเรตติ้งละครแค้นตอนที่สองอย่างเดือด เรตติ้งพุ่งทะยานขึ้นจากตอนแรกฟาดไป สองจุดสี่ ยอดคนดูสดทางออนไลน์ทำยอดแตกสูงสุดถึง สองแสน คน ในขณะที่เรตติ้งของกลุ่มผู้ชมอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป อี พี แรกได้ไปถึง สามจุดเจ็ดศูนย์ และใน อี พี สอง ทำได้มากถึง สามจุดเก้าสี่ และยอดคนดูสดทางออนไลน์ทำยอดแตกสูงสุดถึง สองแสน คน เรียกว่าไม่ผิดหวังกับการจับชนตัวแม่ระหว่างแอปทักษอรและแต้วณฐพร กับการฟาดฟันเชือดลุ้นกันหนัก จนแทบหยุดหายใจ แม้จะลงจอไปเพียงแค่สองตอน แต่กระแสในโลกออนไลน์ต่างก็ชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันว่า ภาพสวยเนื้อเรื่องเข้มข้นน่าติดตาม มีแววว่าเรตติ้งจะพุ่งขึ้นแบบไต่ระดับไปกว่านี้ได้อีก